สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับเศียรกุเวรน้อยรุ่นเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ โอ้โห เศียรรุ่นนี้นี่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ นี่ครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ประมาณ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ หมายเลขห้าตัวเดียวนะครับเนี่ยจะสร้างแปดสิบแปดลังนะเดี๋ยวไปดูใบรายการอีกทีนะครับนี่เศียรอันนี้มี เป็นหน้าม่วงนะครับนี่เดี๋ยวไปดูใบรายการอีกครั้งแล้วก็มีรายการที่เจ็ดรุ่นนี้ ใบรายการติดชัดเจนนี่อันนี้ลงยาชมพูนะครับเนื้อเงินเหมือนกันนี่หมายเลขเจ็ดตัวเดียวนี่ นี่เนื้อเงินหมายเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับนี่ มาเดี๋ยวเราไปดูใบรายการกันรุ่นนี้ก็ ใบรายการอ่ะไปดูใบรายการกันสักครู่นี่ครับ ใบรายการนะนี่ครับขนาดโอ้นี่ไงขนาดสี่เซนเลยนะครับ ขนาดสี่เซนเลยนะโอ้โหนี่ครับ แล้วเนื้อเงินเนี่ยก็รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบเลยนะ โอ้โหนานๆที่จะเห็นเนื้อเงินรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบนะครับแล้วก็มีพวกเนื้อบาก้านะครับเนื้อ สาม เค สี่ เค นี่กระไหลทองพ่นทรายนะครับกระไหล ทองเงากระไหลเงินพ่นทรายกระไหลเงินเงานี่เห็นไหมครับแต่ละเหรียญเนาะมีเนื้อบาก้าซาตินทองเหลืองซาตินต่างๆนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างแป๊บหนึ่งนี่ครับ แปะสร้างแปดสิบแปดหลังหนึ่งลังมีการันตีเนื้อเงินสามเพนสองนะครับนี่ นี่ใครชอบก็ลองเช่าหาบูชาได้นะกับเศียรนะครับ กุเวรน้อยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ